สบายดีพี่น้อง ย่อมาเลยสักคำ ย่อมาเลย สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคนพี่น้องเนาะ สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆ เด้อจ้า ป้าดเท่านางเอกข่อย ย่อพาข้าวมาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย จนบ่เห็นฮอดบ่อนลง นางเอกข่อย <laughs> เขินแฮง เขินแฮงจนบ่จักฮอดบ่อนลงบาดนี่ มาเด้อปะ มา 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 สวัสดียามแลงๆ พี่น้องเนาะ สบายดีปะลุงไหมลูก ใส่ไปใส่เขารถบ่หำพู้น ใส่รถบ่หำอยู่ใส่ งมปลาได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็แม่ใหญ่ใส่ตู้ให้
ตำมาม่าสู่ทีมงานกิน
จวดจาด
ไปเข้ากิน
เบิดกันบ่พาเดียวแม่น แบ่งใส่ถาดโลด แล้วก็นั่งยามมาอีกเด้อแม่เด้อ แบ่งใส่ถาด แบ่งใส่ถาด หลายคนเติบได้เนี่ย ตำมา ตำมา
ตำมา จะได้แข็งแรงก่อนเมือ
แม่น เพิ่มพลังก่อนเมือพี่น้องเอ้ย จะได้มีแฮง
ก่อนสิเมือนี่เพิ่มพลังซะก่อน
เออ เพิ่มพลังก่อนจะได้มีแฮง มา มาไทบ้านมา หรือว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วบ่กินแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> อิ่มอกอิ่มใจแล้วบ่กินแล้วบ่จัก
เอามาเฮ้ย มากิน มากิน
ฮะ อ่ะ โอ้ย แม่นความลาวเลยเนาะ
นี่แหละ พี่แหละ กินแล้วเมือแล้วก็สบาย
อ่ะ เมือแล้วก็อาบน้ำอาบในพักผ่อนแล้วเนาะปะ
เมือก็บ่ได้กินเลย เมือแล้วก็อาบน้ำแล้วก็สิไปโมบุญเขาต่อ เนาะเอ้ย เมือนี่ก็ได้
แม่นแล้วปะเอ้ย ทางหน้าก็มีงานเนาะ
มีงานอีก
งานแจกข้าวพี่น้องเอ้ย เข้ามาหน่อย นอนท้อง เอาให้เพิ่นไหม ยันเราอยากฟ้าอยากมือ
เออ ไป เก็บผักบ่ ไปกินไหม
เราบ่กินละฮ้อนท้อง เอาเงินให้เราโลด เราอยากเก็บหยังอะ บ่ ผักหยัง
ไปเลย
เออ
มา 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 อยากมา
เออ พาไปเก็บโลด เพิ่นบ่กิน พี่ ไอ้สิ มาเข้าทางยายพี่ก็ได้
มาพี่ มาพี่
เออ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ จวดจัด จวดจัด สบายดี สบายดีป้าไทบ้าน สบายดี สบายดี เออ สาธุ
มากินข้าวแลงนำกันอีก
มาแม่มาหน่อย
เด้อพี่น้องมาเด้อ
มาปีแล้วก็กินข้าวแลงแล้วก็เมือ มา
จากในเมือเนาะ
กินข้าวแลงแล้วก็เมือ
คนพี่น้อง
เด้อพี่น้องมาเด้อ ฮะ เจ้าอยากแบ่งเอาบ่ ขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอาแล้วมาแบ่งเอา มีจานเปล่าบ่ เออ
จานเปล่ามี
เผ็ดคักเนาะ
ร้อย ร้อย เอาจานเปล่ามาเนี่ย แบ่งให้มินนี่กับเสี่ยวนี่
แบ่งให้นี่
เออ แบ่งอันนี้ให้เพิ่น แม่บ่ทันเมือดอก โอ้ย โตโน่ ยันแม่เมือป่า
รถแม่ก็ยังยัง
ให้แต่คนงานกิน
แม่คนงานอิ่ม
กิน กิน กิน
บ่แล้วให้ซ้ำปีนี้
มาแล้วมาใหม่
บืนตายใส่ อร่อยอ่ะ
เอาไหมลูก
มันยังบ่หลายติ
สิซ้ำให้บ่ สิซ้ำเช้าหรือซ้ำแลง <laughs> อีพี่น้องเอ้ย ตำมาม่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อลุงๆ เด้อ
มาม่ากับลาบปลา
ซื้อน้ำ ซื้อไอติมมาเลี้ยงทีมงานเฮาพี่น้องเนาะ แล้วก็ซื้อมาม่า
ซื้อมาม่าตำ
ตำสู่ทีมงานกินเด้อ เพิ่นว่าอย่าทีมงานเมื่อย ขอบคุณหลายๆ เด้อครับลุงๆ เด้อเนาะ
ขอบใจหลายๆ ยังว่า
อยู่ดีมีแฮงเด้อครับ
ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเอ้ย ทางใดก็ได้ ดีมีแฮง แต่มันจะกินอุดมสมบูรณ์
แซ่บๆ เนาะ
ได้หอดสองอันบ่
กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม เมือแล้วก็อาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเลย
เลยไปเส้นบุญ
โอ้ แม่มินี่จวดเลยได้อพี่น้องเอ้ย
เมื่ออาบน้ำแต่งตัว
แม่มินี่สายจวดพูน
อาบน้ำแต่งตัวก็ไปต่อ
เอาจวดจวด คนละสองถ้วย สองถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟซีก็หลายคนหลายคนก็ถามมาว่า จ้างวันละจักบาทเพิ่นว่า วันละ 200 บาทพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็เว้าเป็นเงินบาทโลด 200 บาทจ้า
เงินบาทก่อน มันบ่นั่นดอก คันว่าก็เงินบาทน่ะมันเฟ้อเลย
200 บาท 200 บาท
บ่พอร้อยบ่
บ่ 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 บ่นะ บ่ น้ำมันเฮามีเฮาเฮือน
แม่นบ่
ลุงซีบ่ บ่ได้ คันบ่แล้ว
แล้วจ่ายเทื่อเดียว
ถ้าจ่ายเทื่อเดียวลุงซีเหมา
คนละ 200 บาทพี่น้องเอ้ย
บ่ นี่ นี่ เว้าเพิ่นนี่ เว้าเพิ่นนี่ เออ
โอ้ย ลาวว่าสิเอาให้อันแม่โตโน่อยู่
ลาวว่าบ่เอาเงินได้แม่ลอย ลาวสิให้อันแม่น้องโตโน่ผู้ใด เออ เพิ่นสิให้สาวคำเบิด
ลาวว่าคันนอนพี้แล้วจังสิให้ได้
บ่ <laughs> โอ้ย บ่ได้ดอก คะแนนนี่สิเมือแล้ว เออ เออ สิเมือแล้วบ่ได้ดอกคะแนนนี่นะ เอ้า
ลาวว่าคันนอนพี้แล้วจังสิให้
เพิ่นก็มีข้อต่อรองมาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ลาวก็กันนี่ก็แก้ได้ละ
<laughs> ปาดโธ่โพน คันนอนน่ะบ่เอาใบร้อยว่าซั่น
คันเอาใบพันน่ะ พ่อบักโน่เฮ็ดงานอยู่ 5 มื้อ
<laughs>
จังสิจุก
สิบ่ได้ลูกสาวใหม่บ่ว่าซั่น เอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าไว้หัวดิ บ่าวไทบ้านเฮานี่ก็ได้
บัดสิว่า ว่าไปแต่หัว แต่หัวเด้อ เองก็ฟังแต่หัวแต่เล่าแล้ว
พอหลุดออกมาแล้วเป็นแต่หัวโลดแล้ว สุดปุดโลดแล้ว
ว่าออกมาทีละคำนะ โอ้ย เป็นตาหัวยังวะ
เว้าหน่อยต่อยนัก
เว้าหน่อยต่อยนักได้
เป็นตาหัวยังวะ
ทีแรกผู้สาวก็น้อยใจว่าผู้บ่าวบ่เว้านำแท้ ผู้บ่าวก็บ่กล้า บ่กล้าแสดงออก แล้วก็
บ่กล้าได้ แล้วก็ได้ จุดค่ำพี่เนาะ จังได้เว้า
จนค่ำจังได้เปิดอกเอาเราอะ
บ่กับลมมันเย็นแน่ตอน ตอนเช้าพันฮ้อนแฮงบ่ อากาศฮ้อน
เอาหน่อยต่อยนัก เพิ่นจะเป็นลมเด้ มันฮ้อนแฮง
ปานนั้นยังเซเนาะ ผู้สาวยังตาลิงตาลาย
แต่ว่ามันไปแดดได้ ปานนั้นยังออกไปค่ำหนึ่งยังเป็นลมเลย
<laughs> ยังหน้ามืดตามัว
ไอติมก็บ่กิน
ไอติมก็จนบ่กินพี่น้องเอ้ย
บ่กินแต่บ่นี่
ต้ม บ่กินซ้ำ เมือแล้ว
เมือเลย
เมือแล้ว
บ้านไกลแล้วอะ
บ้านไกลยังสิแวะอันโมบุญโมทานเขาเจ้าอีก
เราอะบ้านไกลเนี่ยเรา
มันอยู่พุ่นบ่ มันกรุงบ่ บ้านอยู่พุ่นบ่
แม่น
ผู้บ่าวเฮา เฮาบ่เมือส่งพี่น้องเอ้ย โอ้
มันบ่ได้อยู่ในสีสว่างบ่
บ่ อยู่คึมกุ้งพุ้นเด้
เออ
โอ้ย มาลุงพุงพัวพี่น้องเอ้ย โอ้ย อยากได้อีหยัง
เพื่อหมอสิเมือแม่หมอบุญ หาเทียนหาข้าวสารให้หมออีก
<laughs> เอ้า โอ้โห ได้เทียนให้อีกทางนี้ก็ได้ ที่เมือแวะโมบุญว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพื่อสิลบไปลบมา บัดมันยาก มันค่ำมันมืดแล้วก็ได้
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย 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 กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม จังเมือ ครบคนแล้วบ่นี่นะแม่มินี่ เอาคำหายแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เมื่อเอื้อก็อาบน้ำยังเอื้อก็สิออก
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ไม่เอาแกะเลย
อันนี้ก็คือการและอาบน้ำแล้วก็สิมางาน
ทำงานมันแดดละ ก็คือมันฝนตกเนาะ จะไม่อยากไป ทางใดกับเพื่อน
ตกอะไรกันรอ
ทางเนี่ยเป็นคนเนี่ยเลยว่า เออ ถ้าผ่าวัดออกเมื่อนะ อู้ไปตา
น้ำมันเขาไว้ได้หมอ
บ่ ยังขาดผู้ใดเนี่ย ยังขาดปลากล้วยกับไผนี่นะ เออ หวานใจเจ้าให้แล้ว เออ ใครอยู่ซะ แต่ว่าข้อยนับเบิ่งว่ามีแต่ 10 มีแต่ 10 เอาไปได้ก็ได้
แม่มันหลับบ่
แม่หลับแทน เดี๋ยวนี้นะ ปาดโธ่
ถ้าจะยา ถ้าจะยาแบบนี้
ไผกะยาปลาแหละพี่น้องเอ้ย กินให้อิ่มนะป้าเอ้ย กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม มาเด้อหวาน ลุงยาอะไรนี่ ลุงยาอะไรนี่ ปาดโธ่ เออ พี่น้องเอ้ย สั่งอีกได้ ใครอยู่เราบอกว่าเมือกันเด้อพ่อโตโน่
ได้
ได้ ได้ เป็นไขหัวเลย เรียบร้อยเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ผมบ้านไกล สิแวน
ยันพาลูกค่ำเนาะ
บ่ตีแล้วแหละ รถก็บ่มีตา รถก็บ่มีหูมีตา เพื่อสิเมือฮอด
มื้ออื่นน่ะเต็งสิไปอยู่ได้หาเห็ด อันนี้ได้
ใครกับลูกมันก็ง่ายเนาะ
ต้องมาได้เกี่ยวข้าว
เออ บ่สอบบ่สน
เลื่อมเสือเพิ่นว่าอีก
เออ ลืมแล้วหั่น เออ ให้พ่อเก็บไว้ให้ ให้พ่อมันเก็บไว้ให้เด้อ บ่ได้จะไปส่ง ลืมเสื้อลูกชายเพิ่น
สงสัยแผนจะกลับมาผู้บ่าว
แผนสูง เอา โอเคพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อพี่น้อง ปองปายสุขคนสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ เอาเด้อ เอาเสื้อมา เอาเสื้อมา เอาสิ เอาเสื้อมาให้ลูกชายแม่นะ ลบมาแล้วนะ เอาไปให้ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ไปส่ง เอาเกี่ยวเนี่ย เกี่ยวพี่เกี่ยว โอ้ย อันนี้กระเพราแต่อยากไปหาเขาเนาะ <laughs> โอ้ย จะสิแล่นพี่น้องเอ้ย บ่เอา บ่เอาเกี่ยว อ่ะ โอ้ย ลบมาใครอยู่เลยยังคิดพ้อ
กระหมู่ท่วงนี่แหละเรากะ
อ่ะ หมู่ท่วงละคิดพ้อไว้อีหลีเนาะ มาเด้อพี่น้องผม เว้ากันอีกได้เหรอ เออ เฮ้ย เพิ่น
ข้าวเขาได้แข่งลืม
เว้าหยังกันแล้วพี่น้องเอ้ยผม เอ้า ผู้สาวไปป่าละบาดนี่ ผู้สาวว่าแนวใดล่ะ ฮะ เอาไปให้แล้วผู้สาวว่าแนวใดอยู่บ่ ผู้สาวขอบใจอยู่ติ
ขอบใจ ขอบใจ
คือว่าเว้าหลายความอยู่ บ่มีเท่านั้นนะ บ่มีเท่านั้นดอก
สาวฮักเด้อ
แวด <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แลงนี่นอนฝันดีเลย
นอนหลับฝันดีแล้ว มื้อแลงนี่ก็ได้นี่
ฮ้อนแล้วเนาะมื้อแลงเนาะ
บ่มีฮ้อนบ่มีหนาวแล้ว มีแต่ฝันดีแหละ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี